สรุปเหรียญรางวัลซีเกมส์ 2025 อันดับ 1 ไทย 152 เหรียญทอง 91 เหรียญเงิน 64 เหรียญทองแดง รวม 307 เหรียญ อันดับ 2 อินโดนีเซีย 59 เหรียญทอง 69 เหรียญเงิน 65 เหรียญทองแดง รวม 193 เหรียญ อันดับ 3 เวียดนาม 41 เหรียญทอง 50 เหรียญเงิน 74 เหรียญทองแดง รวม 165 เหรียญ อันดับ 4 สิงคโปร์ 34 เหรียญทอง 34 เหรียญเงิน 42 เหรียญทองแดง รวม 110 เหรียญ อันดับ 5 มาเลเซีย 28 เหรียญทอง 31 เหรียญเงิน 83 เหรียญทองแดง รวม 142 เหรียญ อันดับ 6 ฟิลิปปินส์ 27 เหรียญทอง 41 เหรียญเงิน 83 เหรียญทองแดง รวม 151 เหรียญ อันดับ 7 เมียนมา 3 เหรียญทอง 17 เหรียญเงิน 24 เหรียญทองแดง รวม 44 เหรียญ อันดับ 8 ลาว 2 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดง รวม 24 เหรียญ อันดับ 9 บรูไน 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวม 8 เหรียญ อันดับ 10 ติมอร์เลสเต 2 เหรียญทองแดง